เตอร์เพี้ยน ก็มันมามันจอยมาแล้วที่หนูก็เลยต่อยกับไอเลโอใช่ป่ะแต่ว่ามันไม่ทำอะไรหรอกแต่ว่าพอหนูต่อยเสร็จใช่ป่ะมันก็ยิงหนูอ่ะมันก็ยิงหนูมันก็ยิงหนูเรื่อยๆเลย
นี่จะต่อย จะต่อยกี่ชั่วโมงอ่ะ
หนูก็เอาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ ไม่รู้อะใครอ่ะ อ๋อไอเลิฟซีโร่ทูเหรอไอเลโอไงไอเลโอ ที่หนู add เข้ามาใช่ป่ะ แป๊บนึงหนูดูชื่อก่อน
โอ้จานวุฒิเป็นชั่วโมงอ่ะดูทรง
ไอเลโอเนี่ยไอเลโอไอเลิฟซีโร่ทูเนี่ยเพราะว่าหนูตั้งเพราะว่าหนู search ไอ เออ ก็มันน้องชายวิกเตอร์ไงก็เคยบอกไปแล้วโอ๊ย ไม่เคยฟังกันเลย <laughs> พี่ก็โหดเกินเราไม่ต้องไป Top Secret เหรออันนี้มันมวยอะมวยจบแล้วอะวันเนี้ย เอ้าไม่ต่ออีกเหรอ น่าหนูว่าหนูอ๋อ
อ๋อมีต่ออีกฮะแต่ว่าถ้าไปส่งกู๊ดหรือทำอย่างอื่นก็ไป
จริงเหรอพี่ทายเหรอ
Top Ticket เลย
หนูไปส่ง ก็มาเก็ตริด
เฮ้ยเฮ้ย ก็เลย
โอเค
ไอเตอร์
หนูมีมวยไป
ไอเตอร์ ไอเตอร์แตก
อ๋อ แล้วหนูมีมวยของหนูอ่ะหนูจะต้องไปที่ไหนอ่ะมวย
โอ้
โคกอ่ะ
ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ย ฝึกซ้อมเลย
อะยาสามมันเนี่ย
เอ้ย เอ้ยได้อยู่นะ
เฮ้ย
อะไรนะ อืม ขึ้นเลย วัดอะไรพี่ แล้วเช้านะ ผมอยากถวายสังฆทาน นี่ ออกแนว